สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันในรถเลยนะคะ ไม่คิดนะว่าจะทำคลิปนี้นะคะ ถ้าใครจะมองว่าเป็นคอนเทนต์ก็สุดแล้วแต่เลยค่ะ แต่เนี่ยคือเป็นอุทาหรณ์นะคะ อยากจะเตือนภัยก็ว่าได้เนาะสำหรับใครที่เจอแบบนี้นะคะ ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้หน่อยละกันเนาะซึ่งมันเป็นเงินไม่เยอะนะคะ แต่ว่ามันเสียความรู้สึกตรงที่เราใช้บริการเขาตลอดนะคะ เป็นปั๊มใกล้บ้าน น้ำค้างอยู่จังหวัดขอนแก่นอำเภอหนองเรือนะคะเนาะอยู่บ้านหัวนานะ แล้วก็ปั๊มเนี่ยจะเป็นปั๊มที่เราเข้าบ่อยมากนะคะ ก็มันเป็นเงินที่ไม่เยอะนะคะ เราเข้าปั๊มเติมน้ำมันห้าร้อยนะคะ แล้วก็จ่ายแบงค์พัน แล้วพนักงานก็ทอนมาให้เราแบบนี้ พร้อมกับมีบัตรด้วยนะคะ น้ำค้างมีบัตรสมาชิกเขาด้วยนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยทอนมาให้เราแบบเนี้ย เราก็หยิบแล้วเราก็ออกรถเลยโดยที่เรายังไม่ได้นับนะ แล้วเรามานับในรถนะคะ พอมานับในรถมันไม่ครบค่ะเนาะห้าร้อยมันต้องยี่สิบห้าใบใช่ไหมคะทุกคนเนาะเนี่ยน้ำค้างนับไปแล้วนะ แล้วก็เอากลับมาแหนบที่เดิมเพื่อจะทำคลิปเตือนภัยนะคะ ให้ทุกคนนะ ซึ่งเงินแค่นี้เงินแค่ยี่สิบเนาะมันเป็นเงินที่ไม่เยอะเลยนะคะ เงินเนาะนิดน้อยมาก แต่มันเสียความรู้สึกค่ะเนาะเพราะว่าเราต้องได้ทอนห้าร้อยเต็มๆค่ะ แต่เรามันขาดหายไปใบหนึ่งค่ะ ซึ่งตอนแรกน้ำค้างก็แหนบแบบนี้แหละ ก็ดูทุกปึกปึกละห้าร้อยห้าร้อยอ้าว มีปึกสุดท้ายมันมีสี่ใบนะคะ นี่เนาะเดี๋ยวจะนับให้ดูเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่น้ำค้างกล้าพูดนะคะ กลางถนนเลยในรถก็มีพระนะคะ นี่คือเงินที่ได้รับมาจริงๆค่ะ ซึ่งจะคงไม่กลับไปบอกเขาหรอกค่ะ เพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะพูดว่ายังไงเนาะเขาก็อาจจะบอกว่าเขาไม่ได้นับเขาขอโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เลือกที่จะทำคลิปเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะซึ่งเงินมันไม่เยอะค่ะ เราไม่ซีเรียสแต่เรารู้สึกเสียความรู้สึกเท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้ซีเรียสกับตรงนี้ แต่เสียความรู้สึก เพราะว่าเงินหายากค่ะยี่สิบบาทก็มีค่าค่ะ บาทหนึ่งก็มีค่าค่ะ อย่าว่ายี่สิบบาทเลย ถ้าคุณทำอย่างเงี้ยกับร้อยคนจะเป็นเงินเท่าไหร่เนาะซึ่งเงินยี่สิบเนี่ยเราไม่กลับไปเอาแน่นอน เพราะว่ายิ่งถ้าเราไปธุระเราเดินรถไปแล้วไกลแล้วหรือบางคนไม่ได้นับนะคะ ก็จะเจอแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้ก็เลย ถ้าใครเจอใครได้แบบนี้ก็คือให้นับหรือว่าให้พนักงานเขานับให้เราดูนะคะเนาะซึ่งเขามัดหนังยางมาด้วยนะคะ มีหนังยางมาด้วยนะแหนบมาห้าปึกแล้วก็มีหนังยางมาด้วย เราก็เออ เราก็ไว้ใจเขาอะแต่เขากลับทำเราได้เนาะหรือเขาอาจจะลืมก็ได้ หรือเขาดึงออกแล้วเขาลืม มันก็เป็นไปได้หมดละค่ะ เพียงแค่อยากทำคลิปนะคะ เพราะว่าน้ำค้าง เป็นยูทูบเบอร์นะคะ แล้วก็เป็นช่องเป็นทำงานอยู่กับช่อง YouTube อยู่แล้วนะคะ เจอเรื่องแบบนี้ก็แค่อยากแชร์ประสบการณ์เท่านั้นเองค่ะเนาะไม่ได้ไม่ได้พาดพิงถึงใครนะคะ แต่เป็นไม่ได้อยากให้ใครเดือดร้อนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ส่วนความคิดของคนที่ฟังที่รับชมก็แล้วแต่ความคิดเลยค่ะ คลิปนี้ก็แค่อยากเหมือนมาแชร์ประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังเท่านั้นเองค่ะเนาะว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้มันมีเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เพราะว่าก็แค่อยากทำคลิปเนาะซึ่งมันก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เราเพิ่งเคยเจอนะ เราไม่เคยเจอนะที่ตังดะทอนได้ไม่ครบเนาะเพราะว่าเราจะได้แบงค์ร้อยห้าใบอยู่แล้วเนาะเออแต่นี่มันเป็นแบงค์ยี่สิบ
มี มี มีเคยเจอให้แบงค์พันแล้วลืมเอาตังค์ทอนนะครับ พอพนักงานไม่มีกระเป๋าเล็กทอน
อ๋ออันนั้นอยู่ที่เก่านานแล้วค่ะ
อาใช่
อันนั้นนะตั้งแต่รถคันเก่าแล้วค่ะ
คือพนักงานเดินไปเอาตังค์ทอน เราก็ออกรถเลย
เออ แล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยอย่างที่ช่างทองพูดอะค่ะ
เนี่ย
ซึ่งอันนั้นรถเก่าแล้วตั้งแต่ลูกยังเล็กๆอยู่เลยก็คือให้แบงค์พันนะคะ เติมห้าร้อยอย่างนี้แหละ แล้วพนักงานก็เดินไปเอาตังค์ทอนแล้วเราก็ออกรถเลย พอเราพอเรานึกขึ้นได้เนี่ยคือตอนที่เราจะไปซื้อของตอนนั้นน่ะ น้ำค่ะเมียช่างก็จนเนาะไม่มีเงินหรอกก็คือแบงค์พันนั้นน่ะ ถ้าคนจนน่ะ จะเก็บทุกบาททุกสตางค์นะคะ จะจำได้หมดเนาะแต่ถ้าคนรวยอ่ะ บางทีอ่ะลืมเงินก็ไม่รู้ แต่ตอนนั้นน่ะ เราเราไม่มีเลยแล้วถือว่าจนแหละเพราะรถคันเล็กเนาะขับ เอ็น วี เราเติมน้ำมันห้าร้อยแล้วเราก็จะไปซื้อกับข้าวนะคะ หรือซื้ออะไรจำไม่ได้จริงๆสิบกว่าปีแล้วอะแล้วเรามาหาเงินที่เหลือค่ะเนาะอีกห้าร้อยที่ตังทอนอ้าวไม่มีเงินเนาะแล้วมานึกดีๆเอ้าก็เขาจะไปเอาเงินทอนแล้วเราขับรถออกมาแล้ว ซึ่งก็ถ้าเล่าให้ฟังก็ไม่รู้ใครผิดใครถูกเหมือนกันนะเนาะเพราะว่าจริงๆอ่ะเด็กปั๊มเขาจะต้องมีกระเป๋าคาดอกนะคะ ซึ่งพอเรารับเงินปุ๊บก็จะทอนนอกจากว่าเขาไม่มีเงินในกระเป๋านะคะเขาก็จะไปเอาที่แคชเชียร์ก็เคยเจอเนาะโอเค ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตแล้วกันค่ะ คิดว่าน้ำค้างมาเล่าประสบการณ์ชีวิตให้ฟัง ถ้ามันตรงกับใครหรือใครเอะใจก็จะนับหน่อยก็ดีนะคะ นับตรงนั้นเลยยังไม่ต้องออกรถก็ได้นะคะ แต่เงินยี่สิบบาทอะถามว่าสำคัญไหมสำคัญสิคะกว่าจะได้แต่ละบาทเมียช่างไม่ใช่คนรวยนะ ไม่ใช่คนรวยอย่างที่ทุกคนคิดนะ ยังหาเช้ากินค่ำนะคะ ยังเช่าบ้านอยู่นะคะ ยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่นะคะเนาะไม่ได้มีเงินถุงเงินถัง ไม่ได้มีที่ดินเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ได้มีบ้านนะคะเนาะมีบ้านเอื้ออาทรก็ยังต้องผ่อนอยู่เลยค่ะ บ้านก็เป็นบ้านเอื้ออาทรด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะคลิปนี้ก็อยากบอกให้ทุกคนรู้เลยว่าเมียช่างไม่ได้รวย เพราะว่าบางท่านโทรมา ก็จะเอาเท่าเอาให้ได้ดั่งใจของทุกคนเลยนะคะ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียว เมียช่างตัดคลิปด้วย แล้วก็เปิดช่องใหม่ด้วยนะคะเมียช่างมาดูแลตัวเองลดน้ำหนักนะคะ ชื่อช่องน้ำค้างลดพุงใครดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากไปกดติดตามด้วยแล้วกันเนาะนะคะ เพราะว่าเมียช่างก็เลยมีงานทำเยอะค่ะ แล้วก็ไปทำสวนหลังบ้านอีก เพราะฉะนั้นน่ะมันก็ เลยไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์ค่ะ แต่ add ไลน์นะ ถ้าใครจะติดต่องาน add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ เบอร์นี้อยู่ที่รูปโปรไฟล์นะคะ การติดต่อเมียช่างทำไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่ท่านกดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ก็มีเบอร์โทรแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะใครจะติดต่อเมียช่าง ท่านต้องกดติดตามเมียช่างก่อน แล้วท่านต้องเข้าไปดูว่าเมียช่างโปรไฟล์เป็นยังไงค่ะ ท่านจะรู้เลยเพราะเบอร์โทรจะอยู่ที่รูปโปรไฟล์นะคะ แต่ถ้าท่านดูคลิปแล้วไม่กดเข้าไปในรูปโปรไฟล์จะไม่เห็นเบอร์โทรค่ะ เมียช่างจะไม่ได้ลงเบอร์โทรไว้ ทุกทุกคลิป เพราะ เมียช่างไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้ จะอ่านไลน์วันละหนึ่งร้อยท่านนะคะหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มช่างทองจะเป็นคนอ่านอยากรู้อะไร ไลน์เนี่ยจะให้ add ไม่ใช่แค่ add งานนะ ทุกคน add ถามได้หมดเลย ถ้าช่างทองตอบได้ช่างทองตอบให้หมดเลยนะคะ แต่ละท่านก็บางบางทีหนึ่งชั่วโมงอะตอบได้แค่ห้าสิบท่านเอง เพราะว่า ท่านหนึ่งท่านหนึ่งอ่ะใช้เวลานานมาก แล้วก็จะมีท่านบางท่านที่โทรสวนมาก็จะไม่ได้รับ เพราะว่าถ้าตอบท่านนี้แล้วก็จะเลยไปแล้ว นึกออกไหมคะเนาะถ้าใครที่มาอยู่จุดๆนี้จะเข้าใจนะคะ แต่ถ้า คนที่โทรมาแล้วต่อว่าเมียช่างอ่ะเมียช่างก็ต้องกราบขอโทษจริงๆค่ะ ในเรื่องรับโทรศัพท์ เราไม่สามารถรับ เพราะถ้ารับปุ๊บเมียช่างจะคุยให้รู้เรื่อง เพราะว่าถ้าเราคุยกันไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องรับ นึกออกใช่ไหมคะ ถ้าถ้า ถ้าไม่รับก็ให้ add ไลน์ไว้เนาะต้องคุยค่ะ คุยบางท่านคุยเป็นสิบนาทีเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะเนาะเพราะว่า ทุกคนที่โทรมาก็จะมีปัญหาอยู่แล้วค่ะ ถ้าไม่มีใครมีไม่มีปัญหา ไม่มีใครโทรมาหาเมียช่างเลย ไม่มีคนไม่มี เอฟ ซี ที่โทรมาบอกว่าเมียช่างไปเที่ยวบ้านผมดิ ผมชอบเมียช่างอ่ะ เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าว อย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีค่ะ มีแต่ ขอปรึกษาหน่อยปรึกษาโน่นปรึกษานี่ได้หมดละค่ะ ถ้าได้ละถ้าเมียช่างรับเมียช่างตอบให้ท่านทุกคนเลยเนาะเพราะฉะนั้นน่ะ ก็อยากให้เห็นใจกันด้วยค่ะ เมียช่างก็หาเช้ากินค่ำช่างทองก็ต้องทำงาน ไม่มีเด็กฝึกงานนะคะ ช่างทองทำงานเองทั้งหมดเนาะเมียช่างมีหน้าที่เลี้ยงลูกทำกับข้าวทำงานบ้าน ถ่ายคลิปวิดีโอ ตัดคลิปวิดีโอ บางคืนตัดถึงตีหนึ่งตีสองก็มีนะคะ เพราะว่าในคลิปมันจะมีเสียงเพลง เมียช่างต้องลบเสียงเพลงออกนะคะ เพราะว่าเราอยู่บ้านเช่าเนาะเราไม่สามารถ control ได้ว่าข้างบ้านจะเปิดเพลงเมื่อไหร่นะคะ แล้วตรงข้ามก็เป็นร้านอาหารอีกต่างหาก ซึ่งเขาจะเปิดเพลงเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ได้เหมือนกัน แต่งานเรามันต้องทำช่างทองก็ต้องทำงานทุกวันทำทั้งวันอยู่แล้ว จะมารอให้เพลงจบแล้วค่อยทำมันเป็นไปไม่ได้ค่ะเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ